ถ้าเกิดว่าไม่มีถังลมเนี่ยเครื่องก็จะโหลดตลอดเวลา ถังลมนะครับเป็นสแตนเลสแล้วก็มีเป็นเป็นเหล็กก็มีนะครับมีตั้งแต่ ห้าร้อยลิตรนะครับถึง หกพัน ลิตรเลยนะครับ
สวัสดีค่ะกิ่งนะคะกับรายการช่างพูด ทุกคนค่ะทุกคนรู้จักถังพักลมหรือ Air Receiver Tank กันไหมคะ ว่ามีไว้ทำอะไร เดี๋ยวไปให้พี่ชาติแนะนำกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชาติชายครับเป็นวิศวกรของ Premium Power Tech นะครับ ถังลมก็คือมีหน้าที่เก็บลมนั่นแหละครับเก็บลมของปั๊มลมนะครับทำไมเราต้องมีถังลมนะครับเพื่อเครื่องมันทำงานมันก็จะมีในช่วงที่มันโหลดก็คือทำลม unload ก็คือไม่ทำลมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าไม่มีถังลมเนี่ยเครื่องก็จะโหลดตลอดเวลาไม่ได้มีพักเลยเขาถึงต้องมีคือทำงานไปเรื่อยๆแล้วเก็บลมไว้แล้วระหว่างเราที่ใช้ลมเยอะๆเนี่ยลมมันก็ก็ไม่ได้ส่งผลกับตัวปั๊มลมมากเท่าไหร่หมายถึงว่ามันสามารถใช้ลมได้ตามที่เราต้องการคือมันมีผลิตลมไว้ในถังจำนวนเยอะใช่ไหมครับถ้าเราเอาไปใช้เนี่ยมันก็เหมือนว่าใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆปั๊มลมเนี่ยก็จะทำการผลิตอัดไว้ในถังเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดที่มันต้องตัดแรงดัน
พี่ชาติคะว่าแต่ถังลมหรือ Air Receiver Tank เนี่ยมีขนาดไหนไซส์ไหนบ้างคะ
ถังลมนะครับ ถังลมเรามีข้างหลังเนี่ยเป็นสแตนเลสแล้วก็มีเป็น เป็นเหล็กก็มีนะครับมีตั้งแต่ ห้าร้อยลิตรนะครับถึง หกพัน ลิตรเลยนะครับเรามีไว้ทั้งจำหน่ายแล้วก็ ไว้สำหรับลูกค้าเช่าใน ช่วงระยะเวลาสั้นๆเป็นงานโปรเจกต์อะไรเงี้ยที่ที่ไม่จำเป็นต้องซื้อถังถังใหม่ไปหรือเป็นเจ้าของที่เป็นต้นทุนที่สูงนะครับเราก็มีบริการให้เช่าด้วยถ้าสนใจก็ติดต่อ Premium Power Tech ได้นะครับ ขอบคุณครับ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Air Receiver Tank ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีไว้ทำอะไรแล้วก็มีไซส์ไหนกันบ้าง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อพรีเมียมเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากพรีเมียม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งติดตามพรีเมียมไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ